Scavenger ตัวละครที่ฟาร์มได้ดี ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มได้ดีในระดับหนึ่งนะครับทุกคน เป็นตัวละคร 2 ดาว ราคา 25 เพชร ตัวละครนี้เนี่ยจะไม่มีไอเทมติดตัวตอนเกิด แต่ว่าที่เลเวล1เขาบอกว่าจะมีช่องเก็บของเพิ่ม 2 ช่อง คือตอนเกิดมาเนี่ยเราก็จะมีถุงเก่าใช่ไหมถุงเก่าเนี่ยปกติมันจะใส่ได้ 5 ชิ้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพนี้เนี่ยเกิดมาถุงเก่าจะใส่ได้ 7 ชิ้นครับ ถุงดีจะใส่ได้ 17 ชิ้น ถุง Infernal Sack จะใส่ได้ 22 ชิ้น และถุงใหญ่สุดจะใส่ได้ 27 ชิ้นนะครับ ถ้าถามว่าเพิ่มมา 2 ช่องดีไหม ผมบอกเลยว่าต้นเกมเนี่ยดีมาก เพราะว่าช่วงวันที่ 1 วันที่ 2 เนี่ยเราอาจจะยังไม่มีถุงดีกันเนาะ เราก็จะมีถุงที่ช่องเก็บของแค่ 5 ซึ่งมันน้อยมาก เก็บของในแป๊บๆก็ต้องกลับแคมป์ไฟแล้ว การมีช่องเก็บของเพิ่มอีก 2 ช่องเนี่ย เพิ่มมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยของถุงเก่านะ อันนี้คือเราสามารถฟาร์มได้นานยิ่งขึ้นนิดนึง เลเวลที่ 2 เราจะเปิดหีบเร็วขึ้น 20%อันนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามีประโยชน์ตอนที่เราอยากจะฟาร์มของอย่างอื่นเนาะ แต่ว่าเราก็เจอหีบด้วยอยากเปิดหีบเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีอันนึงนะ ส่วนอันที่ 3 เนี่ย เรามีโอกาสที่ตอนที่เราเปิดหีบเนี่ยจะมีโบนัสเป็นเหล็กแถมมาด้วย และหลังจากที่เรารู้ skill คร่าวๆแล้วเนี่ย เรามาดูดีกว่าว่าวิธีการอัพเลเวลของตัวนี้เนี่ยอัพยังไงนะครับ จากเลเวล1ขึ้นเลเวล2เราจะต้องเก็บเหล็กมาบดทั้งหมด 450 ชิ้น และเราจะต้องวิ่งจำนวน 2,500 stud นะครับ 2,500 เนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ผมลองวิ่งจากจุดเกิดเนี่ยไปที่ขอบของวงเลเวล1นะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้ 200 แล้วนะครับ คือวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถเก็บ 2,500 เนี่ยได้ครบแล้วแป๊บเดียวเองนะ ส่วนเลเวลที่2ขึ้นเลเวลที่3เนี่ยเราจะต้องเก็บเหล็กมาบด 1,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็วิ่งทั้งหมด 10,000 stud นะครับ แต่ว่าไอตอนวิ่งเนี่ยเราคงยังไม่จำเป็นที่จะต้องซีเรียสมากอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าวิ่งเก็บของแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ที่เราต้องซีเรียสเนี่ยก็คือการเก็บเหล็กนะครับ เก็บเหล็กเนี่ยผมไปเล่นมาแล้ว คือเกมนึงเนี่ยผมก็เก็บเหล็กได้ประมาณ 600เนาะ600 นี่คือผมเน้นแต่เก็บแบบเหล็กที่เป็นน็อต2ตัวขึ้นไปเนาะ เหล็กที่แบบเป็นน็อต1ตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เก็บ ถ้าเก็บเหล็กพวก1ตัวมาด้วยอาจจะได้ประมาณสัก700เนาะ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ถึง 1,000 อยู่ดี อาจจะต้องเล่นประมาณ2เกมแล้วถึงจะอัพตัวละครนี้เนี่ยถึงขั้น3ได้ เรามาดูวิธีการอัพเลเวลตัวนี้ดีกว่าเนาะ ซึ่งวิธีการอัพเลเวลตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากมากเนาะ ผมก็จะเข้าเกมไปวิ่งเก็บพวกถ่านพวกเชื้อเพลิงเนี่ยอัพจนถึงแคมป์ไฟอ่ะเราเวล6ไปเลย เราอาจจะเก็บเหล็กกลับบ้านบ้างบางครั้งบางคราวแต่ว่าเราจะเน้นอัพแคมป์ไฟถึงเวล6ก่อน พออัพถึงแคมป์ไฟเวล6เนี่ยเราก็วิ่งเก็บเหล็กยาวๆเลยครับ วิ่งเราจะเน้นวิ่งไปที่โซนเลเวล6ก่อนเนาะเลเวล5เลเวล6เพราะว่าโซนนั้นเนี่ยเหล็กมันจะได้เยอะ วิธีการเก็บเลเวลก็แค่นี้แหละครับทุกคน ส่วนบรรทัดล่างที่เขียนว่าให้เราวิ่งเนี่ย อันนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าแค่เราวิ่งไปเก็บของนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ผ่าน quest นี้แล้ว ในเมื่อเรารู้ทั้งวิธีอัพตัวละครแล้วก็ skill คร่าวๆแล้วเนี่ย เราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยเก็บของได้ดีขนาดไหน เอาล่ะทุกคน นี่นะ เกิดมาเราก็จะมีถุงที่ใส่ได้ตั้ง7ช่องเลยเนาะ อันนี้คือดีมาก ชิลเลย เราก็จะได้ไม่ต้องแบบเดินไปเก็บของเดินไปเดินมาบ่อยๆนะ คือ2ช่องที่เพิ่มมาตอนที่ถุงเรายังเป็นถุงเก่าอยู่เนี่ยคือแบบโหดีมากอะ ผมจะได้แบบ ตัดไม้แล้วก็เก็บพวกเชื้อเพลิงได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวอัพแคมป์ไฟให้ถึงขั้น3ก่อนเนาะ เกิดมาก็เหมือนตัวอื่นเลยครับ ก่อนที่จะวิ่งฟาร์มได้เนี่ยเราต้องอัพแคมป์ไฟก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเราตัดไปตอนที่แคมป์ไฟเราเวล3เลยดีกว่านะ เอาละตอนนี้แคมป์ไฟเราเวล3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องตรงนั้นก่อน ผมเห็นที่ที่เปิดกล่องได้อยู่ นี่ มาเรามาเปิดกล่องดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้เหล็กหรือเปล่า ยังไม่ได้แฮะ เหมือนว่าเหล็กจะออกยากอยู่นะ โอ๊ยเดินติด แหลกด้วย แหลกนิดนึงนะ อุ้ยได้ปืนของดี ของดีจัดเอ้ยเราต้องเก็บน้ำมันไปอัพแคมป์ไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะฟาร์มได้ช้าเนาะ เราต้องอัพแคมป์ไฟด้วย ก็รู้สึกว่าเปิดกล่องเร็วขึ้นนิดนึงนะทุกคน ทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเวลาเปิดกล่องนานเนาะ 20% นี่คือเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวอัพแคมป์ไฟก่อน อัพแคมป์ไฟก่อน ตรงนู้นมีเครื่องบินตกเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องตรงเครื่องบินด้วย คือถ้าเล่นไปจนชินแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้แล้วว่าตรงไหนเนี่ยมันจะมีกล่องบ้าง สิ่งก่อสร้างไหนจะมีกล่องบ้างอะเนาะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นให้ชินก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงแรกๆนี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันมีกล่องบ้างอะ ข้างบนนี้ไม่มีหรอกกล่อง ข้างบนนี้ไม่มีกล่อง เฮ้ยในนี้มีกล่องในนี้มีกล่อง มาเรามาเปิดกล่องในนี้ดีกว่านะครับ ในห้องน้ำก็จะมีกล่องนะครับทุกคน กล่องก็สุ่มเนาะ สุ่มว่าอยู่ฝั่งไหน บางรอบก็อยู่ฝั่งผู้ชาย บางรอบก็อยู่ฝั่งผู้หญิง ได้อะไรเอ่ย ได้ปืนไรเฟิลอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ อะไรเนี่ย ตกใจหมด กำลังเก็บของดีๆ ตกใจหมด อยู่ๆมันก็โผล่หน้ามา เปิดประตู แล้วก็ถือของวิ่งหนีแล้ว ไปแล้ว ผมหอบวิทยุวิ่งหนี วิ่งหนีหมา เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไอ้นี่ก่อนนี่ เดี๋ยวผมต้อง เหมือนจะต้องตีกระต่ายก่อนเนาะ ตีกระต่ายเอาหนังกระต่ายมาแลกของก่อน อุ้ย ผมลืมว่าผมเก็บเก้าอี้มาด้วย โอ้โห ย่อยเป็นเชื้อเพลิงเพลินเลย แย่จัด แย่จัดเลย ลืม รอบแรกก็ได้เท้ากระต่ายเลย คือตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นออกวิ่งฟาร์มของนะ ก็จะไม่ได้แบบอยู่แคมป์หรือว่าไปสู้มากเท่าไหร่ คือถ้าจะให้เน้นสู้กับ monster นี่ก็ไปเล่นตัวอื่นดีกว่าเนาะ ตัวนี้ก็สู้ได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้น นี่นะทุกคนพอได้ถุงระดับกลางมาเนี่ย เราก็จะมี ช่องเก็บของถึง17ช่องเลยนะ เยอะไหมเยอะจัด เดี๋ยวผมลองไปดู โซนลาวาดีกว่าเนาะ เผื่อผมจะได้ดาบไฟ หรือว่าได้ถุงไฟมา เดี๋ยวต้องตั้งสติละ เดี๋ยวเผื่อโยนเก้าอี้ลงแคมไฟอีก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิงเล่นเลยอุ้ยได้หนังได้หนังได้หนัง ได้หนังขอเอาหนังไปแลกก่อน แลกของหน่อยครับ แลกของหน่อยครับโอ้โหแลกไม่ทัน ยิงหมาก็ได้หนังหมามาเลยอะแต่ว่าแลกไม่ทันนะดิ พอดีว่าช้าเกินไปอะ โอ้แคมไฟเวล5แล้วทุกคน เห็นไหมเล่นแป๊บเดียวก็แคมไฟเวล5นะผมเล่นชิวๆได้ เล่นแบบไม่ได้ fix ว่าจะต้องแบบเก็บพวกแต่เชื้อเพลิงอะเนี่ยผมก็เก็บเหล็กไปเรื่อย แป๊บเดียวก็เวล5แล้วทุกคน คือแคมไฟเนี่ยอัพเร็วเนี่ยไม่แปลกนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสายฟาร์มเนาะ มันจะฟาร์มของได้ดีอยู่แล้วอะแป๊บๆก็ของเต็มตัวแป๊บๆก็ของเต็มตัว เลยยังไม่ได้เหล็กจากกล่องเลยเนาะ ได้หรือยังอ๋อนี่ไงได้แล้ว1อันเห็นเปล่าได้น็อตมาแล้ว1อันทุกคน เดี๋ยวเราแบกถุงนี้ไปที่บ้านด้วยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ไปหาถุงไฟนะถุงไฟมาใช้ ถ้าเกิดว่ามีถุงไฟเนี่ยเราก็จะ ได้เห็นด้วยว่าถุงไฟเนี่ยก็จะเพิ่ม2ช่องเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คานิวาลก็เปิดเนาะแต่ว่า มันไม่จำเป็นนะดิสำหรับผม เฮ้ยทำไมผมตีตัวไหนก็ได้ drop แต่หนัง ตีกระต่ายก็ drop หนังตีหมาก็ drop หนังอะไรครับเนี่ย ไปเราไปโซนลาวาดีกว่ารอบนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปโซนลาวาดีกว่าเนาะ แคมไฟก็ยังไม่ซีเรียสมาก โซนลาวาก็มีเชื้อเพลิงเหมือนกัน ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ โทรศัพท์เข้าไปนั่งคุยโทรศัพท์มาวันหนึ่งเมื่อกี้นี่ผมก็ไปตีหมาป่าอัลฟาเนาะไปช่วยเด็กคนที่2แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยมาแค่ไปตีอัลฟาเฉยๆแล้วก็ได้หนังมา เฮ้ยรอบนี้ผมโชคดีมากเลยผมได้หนังบ่อยมากเลย เนี่ยดูดิผมตีก็ตายหนังก็ drop ตรงนี้ แถวๆนี้ก็มีอันนึงเนี่ยตรงนี้อันนึง รอบนี้โคตรดีอะรอบนี้โชคดีจัดเดี๋ยวผมไปฟาร์มโซนลาวาจริงจังแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ฟาร์ม นี่เลยผมเมมโอ้โหโอ้โหนี่มา ถุงไฟแน่นอนอันเนี้ย ถุงไฟแน่นอนผมได้กิน โอ้โหดาบไฟ ตอนนี้ผมอยากได้ดาบนี้มันไม่ได้ดาบนะมันได้แต่ถุง อะไรครับเนี่ยมันมีอีกที่หนึ่งมันมีอีกที่หนึ่ง โรงงานผลิตกระสุน รู้สึกว่ายังเปิดไม่ถึงนะโรงงานผลิตกระสุน เวลาฟังกลางคืนก็เอาไฟฉายกดแตะๆแบบนี้ได้นะทุกคน มันจะทำให้เราเห็น ได้ชัดยิ่งขึ้นนี่มันจะขยายแมปไปนิดนึงนะ แต่แบบกดแตะๆก็พอนะกดค้างเนี่ยมันเปลืองเห็นปะเปลือง ถ่านก็อยากเก็บนะแต่ว่า วิ่งเลยมาแล้วอ๋อนี่ไงเชื้อเพลิง โอ้ยหมาป่าอัลฟา อุ้ยตรงนี้ของดีตรงนี้ของดี อุ้ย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 กระโดดผิดกระโดดผิดกระโดดผิดพลาดนิดหน่อย ผิดพลาดทางเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิค ขึ้นใหม่กลับไปโอ้โห มาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผิดพลาดผิดพลาดเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย กลับมาละโอ้โอ้ ผมว่าผมอัพได้ถึงขั้น5แล้วตอนนี้ เอ้ยขั้น6ดิต้องบอกว่าขั้น6แต่ว่าเราเปิดกล่องก่อน อ้าวนี่ไงถุงใหญ่สุดเราไม่ต้องไปแลกแล้วเดี๋ยวเราหยิบกลับบ้านไปด้วยอันนี้ ทำไมรอบนี้เหมือนผมดวงดี ใช่ไหมทุกคน รู้สึกว่าดวงดีมากเลยอะนี่ไงเจอแล้ว อยู่ตรงนี้ อ๋อเมื่อกี้มันเปิดไม่สุดเนาะ หรือว่าเราวิ่งมาไม่สุด เอ้ยเมื่อกี้มันเปิดไม่สุดนี่ตรงนี้มันอยู่โซนที่6เลยเนี่ยโซนเลเวล6ตรงนี้เนี่ยเผื่อใครที่ ยังขึ้นไม่เป็นเนาะ แค่อยากจะมาฟาร์มของไม่ได้อยากจะมาสู้กับพวกลัทธิอะก็วิ่งอย่างนี้นะทุกคน วิ่งตามบันไดขึ้นมาปกติเลย เหล็กผมนี้เหล็กตรงนี้เก็บดีไหมเก็บมาหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เจอละ เสียดายเสียดายแล้วเราก็ รีบขึ้นบันไดตรงนี้นะทุกคนวิ่งไปปุ๊บขึ้นไปปุ๊บปุ๊บโดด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 หนีโดดเข้าตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อย ตรงนี้อาจจะมีพวกลัทธิที่วิ่งตามเรามาได้เนาะแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ กำจัดไปมันก็จะมีแค่ตัวเดียวที่มันตามเราได้ แล้วเราก็สามารถมาเปิดกล่องได้สบาย เราได้ถุงไฟมาแล้วทุกคน อ้าวล็อกกิ้งตกไปแล้ว ดูนะทุกคนจากถุง17เนี่ยกดไปปุ๊บกลายเป็นถุง22แล้วครับเพราะว่าเรามีช่องเก็บของเพิ่มมา2ช่อง จริงๆอ่ะกวางอ่ะเอ้ยไม่ใช่กวางนี่แพะเนี่ยถ้าเราทิ้งระยะห่างจากมันได้สักนิดนึงอ่ะ เราก็วิ่งตรงยาวเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่ายังไงเห็นปะมันก็ ยังไงตอนที่มันชาร์จโจมตีเราอ่ะมันก็วิ่งมาไม่ถึงเราอยู่แล้วเห็นปะ เนี่ย วิ่งมาไม่ถึงเรา แพะเนี่ยเป็นตัวที่หลบง่ายสุดๆเลยหลบง่ายที่สุดแล้วมั้ง อันนี้นะทุกคนอันนี้คือถุงลาวาที่ผมได้มาเนาะถุง Infernal Sack นี่มันก็จะมีอยู่22ชิ้น แล้วก็ต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็น Giant Sack นะทุกคน นี่ จะได้เป็น27ชิ้นแล้วนะ ถือว่าของดีเลยเนี่ยของดีเลย พอเรามี27ชิ้นเนี่ยโหแทบไม่ต้องกลับบ้านอะ วิ่งฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราสามารถวิ่งไปเนี่ยเจอกองไม้2กองเนี่ยเราเก็บได้แบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าของเราเยอะมาก <laughs> ช่องเก็บของเราเยอะมากนะเนี่ยเห็นปะ นี่เก็บแล้วเราก็วิ่งไปฟาร์มที่อื่นได้อีก ชิลเลยอะ เก็บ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  นี่ไงได้เหล็กเพิ่มอีกแล้วแต่ว่า ได้มันก็ได้แบบแค่เหล็กชิ้นเดียวเนาะ ถามว่า เลเวล3ดีไหมก็เฉยๆอะสำหรับผม ตัวนี้เนี่ยแค่ เลเวล1ก็พอแล้วตัวนี้เนี่ยแค่เลเวล1เลเวล2ก็สามารถเอาไปเล่นได้แล้วนะ ส่วนเลเวล3มันได้เหล็กเพิ่มมาแค่1ชิ้นอะแถมเก็บไปมันก็เปลืองกระเป๋าอีก อ้าวได้ขวานแดงตอนนี้ของเราเต็มแล้วเราก็วิ่งกลับบ้าน ไป drop ของ drop ของดูทุกคน ฟาร์มของได้เยอะมากแล้วก็ได้ไวด้วย แค่เรามีหอกอันนึงมีไฟฉายอันนึงแล้วก็มีถุงระดับดีอันเนี้ยแค่นี้ก็สามารถฟาร์มของได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะ แต่ถ้าเพิ่มอันนี้ไปด้วยนี่ดาบไฟกับ ถุงใหญ่สุดอันนี้คือผมบอกเลยว่า เราฟาร์มได้แบบ non-stop อะคือกลางวันกลางคืนเราก็ฟาร์มได้หมดเนาะ ไม่ต้องกลัวเลย หิวก็ไปหาหมาแถวนั้นไล่ตีเอา สรุปก็คือตัวนี้เนี่ยดีไหม ผมบอกเลยว่ามือใหม่ก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะทุกคน มันก็ดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวฟาร์มที่ดีที่สุด ช่องเก็บของที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก บางคนอาจจะคิดว่าแค่ 2 ชิ้นเนี่ย มันมีประโยชน์ตรงไหน แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากครับทุกคน มันช่วยเราได้เยอะนะ2ชิ้น แล้วก็เราสามารถเปิดกล่องได้เร็วขึ้น ถามว่าเร็วขึ้น 20%เนี่ย มีผลกับเกมมากไหม ก็รู้สึกว่าไม่มากนะ เพราะว่าเวลาเราเปิดกล่องเนี่ย เราก็หาที่ปลอดภัยเปิดอยู่แล้วนะ ถามว่าเปิดกล่องโดยที่ความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยดีไหม ไม่ได้ดีขนาดนั้น เว้นแต่ว่าเราจะไปแย่งกล่องแดงกับเพื่อน อันนี้ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ผมก็คิดว่าใครเจอก่อนก็เปิดก่อนน่าจะดีกว่า ส่วน skill level 3เนี่ยที่เปิดกล่องแล้วก็ได้เหล็กเพิ่มเนี่ย ผมก็มองว่ามันได้น้อยอะดิ มันได้น้อยมากเลยทุกคน ได้แค่1ชิ้นนะ แถมโอกาสเปิดได้เนี่ยคือน้อยมากเลยนะ โอกาสเปิดได้จากกล่องเนี่ยคือน้อยมากเลยนะ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นเนี่ยเอาแค่เลเวล2ก็น่าจะพอแล้วนะ ส่วนวิธีการอัพเลเวลนี่คือยากแสนยากทุกคน เอาไม่ได้ยากมากหรอก แต่ว่ามันต้องเก็บเหล็กทั้ง map อะเก็บเหล็กทั้ง map ก็ยังไม่สามารถอัพขึ้นขั้น3ได้เลยอะเอาเป็นว่าใครจะซื้อตัวนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับทุกคน มันไม่ได้เป็นตัวที่แย่นะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวฟาร์มไหนเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มดีที่สุดเนี่ย ก็ต้องรอดูคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าผมจะเอามาลงตอนไหน ว่าตัวนั้นของผมเนี่ยยังเลเวล2อยู่เลย สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ